มาค่ะ มาค่ะ วันนี้จะมาทำวิธี ทำความสะอาดต้นหอมที่เราเคย ปลูกไร้ดินนะคะ เห็นไหมคะ ต้นสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ วิธีทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ คือต้น หัวหอมนี่ตอนนี้จะไม่ได้ใช้เลยนะคะ ตอนนี้คือจะทิ้งไปเลยนะคะ จะทิ้งไปเลยคือจะใช้แต่เฉพาะ ลำต้นนะคะ คือว่าที่เป็นหัวนะคือเขาจะมีอาการแบบว่า ไม่ค่อยสดใสแล้วค่ะ คือจะไม่สามารถจะ ทานได้คือเขาจะคล้ายๆกับว่า เน่าค่ะ เน่า แต่ว่าเราก็ ทำความสะอาดนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือ วิธีทำต้นหอมแบบไร้ดิน แล้วก็นี่คือวิธีง่ายๆ คือทำความสะอาดนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูต้น ใหญ่มาก เห็นไหมคะ ใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้กะว่าจะทำมาอะไรนะ กับข้าว ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะวันนี้ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเลือกไอ้ตัวไหนที่ว่า มันจะ เก็บไว้ได้นานแล้วก็ยังไม่ต้องใช้นะคะ อันไหนที่แบบว่ามันจะนิ่มๆแบบเนี้ย แบบนี้ใช่ไหมคะ คือเต็มที่แล้ว แล้วก็ ทำความสะอาดได้เลยค่ะ คือเราต้องใช้ได้ ตลอดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาวันเดียวหมด ไม่จำเป็นเลยค่ะ คือเอาที่ว่าเราต้องการวันนี้ ทำอาหารสดๆนะคะ เนี่ยนี่คือ การแกะต้นหอมที่ว่าเราทำเห็นไหมคะ สะอาดมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ แทบจะไม่ต้องล้างเลยนะคะ ความสะอาดแทบจะไม่ต้องล้างเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย มื้อนี้เราก็เอาแค่นี้ก็พอ ไม่ต้องเอามาก เพราะว่า เราต้องใช้แบบ สดๆทุกวันนะคะ คือ ระหว่าง ที่เหลือนะคะ ใช้ได้ประมาณสัก โอ้นานมากเลยค่ะ ใช้ได้นานมากเลยค่ะ โอ้ยผ้าไปไหนเนาะผ้าไปไหนเนาะ นี่คือห้องครัวของเรานะคะ นี่คือห้องครัวของเราก็ไม่มีอะไรมาก เห็นไหมคะ วิธีทำง่ายๆค่ะ ง่ายมากทำความสะอาดเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากคือ อยากจะทำวิธี ล้างทำความสะอาดง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย